อ่ะคิวนะแล้วตัว
สวัสดีครับผมผมอิคคิวซังสอสละชีพนะครับ หรือว่าอิคคิวซังลูกเจ้าพ่อกรมกันครับ
อ่า อ่า ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาเดือนได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลูกเจ้าพ่อกรมกันครับ
อยู่ที่เดิมที่สระบุรีเนาะ
ครับผม ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
ก็มีก็มีเนี่ยพวกแมมมอสเบอร์หนึ่งช่วยปั้มแล้วก็พวกพี่ในค่ายครับ
ก็อ๋อก็ อ่าพวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ใช่ครับ อายุสิบสิบเจ็ดสิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบห้าสิบเอ็ดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยมวยเข่าฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราต้องมาเจอกับกำปั้นทองเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่ครับ
อันนี้คือครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ก็เคยเห็นพี่เขาชกมาอยู่ครับ
อืมเขามวยสไตล์อะไร
ก็มวยซ้ายฝีมือครับมวยมวยตีนครับ
วันนี้มา อ่า วันนี้มาเจอเขาเนี่ย เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็รอดูอีกทีนะครับ
อ่า ก็เหมือน
รอรอลูกพี่สั่งครับ
อ่า ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีเลย
ครับผมใช่ครับ ครับผม
ล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
ต่อยไปที่นี่นะครับ
สถานอากาศนี่นะวันนั้นต่อยกับ
ครับ เพชรต้นไปครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกครับ
ชนะน็อกไปด้วยชนะน็อกในค่ายเขาด้วยนะ
ครับ
อืมวันนั้นเวทเท่าไหร่
นั้นต่อยร้อยหกน่า
ร้อยหก
น่าจะร้อยหกใช่ครับ
วันนี้ต่อยร้อยแปดใหญ่ไปไหม หรือว่าเราโตขึ้นแล้ว
ก็ ดูไม่ใหญ่ครับ
อืมใหญ่ไปด้วยเนาะ
ใช่ครับ เมื่อวานเขาเพิ่งมาบอกว่าขยับมาร้อยแปดครับ
อ๋อปรับ อ๋อจริงๆเราต่อยร้อยเท่าไหร่ที่ทีแรก
ร้อยเจ็ดครับ
ร้อยเจ็ดก็เลยปรับมาเป็นร้อยแปดแปลว่าน้ำหนักเขาอาจจะทำไม่ได้
ใช่ครับ ไม่รู้
ก็เลยขอปรับขึ้นมา แต่ก็มีปัญหา
ครับ ครับ
เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไง
ก็น้ำหนักสบายสบายพอดีครับ
มาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับมาพอดี
มาพอดีเลยผ่านเรียบร้อยแล้ว ร่างกายตอนนี้กี่แม่กี่เปอร์เซ็นต์ได้
มาเต็มร้อยถูกไปครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม ใช่ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
คุมมาสามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดนี้ประมาณ
ประมาณร้อยได้ครับ
คนจังหวัด
สระบุรีครับ
อ่าเด็กสระบุรี ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเด็กสระบุรีนะครับ ก็ฝากเชียร์อีกครั้งนะครับ
วันนี้
มันแน่นอนครับเย็นนี้
อ่าเต็มที่ด้วยแล้วพร้อมมาเอาชนะกับค่ายด้วย
ครับ
วันนี้คู่เอกช่องทูด้วย อ่ะขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับครับ
ใช่ครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะนำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมกำปั้นทองช.ห้าพยัคฆ์
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ช.ห้าพยัคฆ์
ที่เดิม
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมไฟต์นี้
ก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่าย
พวกในค่ายช่วยกันนะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้สิบเก้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสามครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจออีคิวซัง
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่ครับ
ไอ้ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ศึกษา
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือครบเครื่อง
วันนี้มาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูก่อนครับ
อืมก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไป มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้ยเวทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่ไหนมา
อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
บุญชัย
เพลงบ้างวันนั้น
แพ้ครับ
พลาดแพ้คะแนน
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยแปดครับ
ร้อยแปดวันนี้ต่อยร้อยอ๋อร้อยเดิมเวทเดิมเลยร้อยแปดเนาะ
ครับ
วันนั้นไปพลาดแพ้แบบไหนอะขาดขาดเลยหรือว่าเบียดเบียดกัน
เบียดเบียดครับ
อืมคือเหมือนแบบขึ้นมานี่ชูไหนก็ได้อ๋อแต่วันนั้นเราเขาชูให้เราแพ้ไป
ครับ ครับ
วันนี้เลยต้องมาแจ้งเกิดที่นี่นะ
ครับ
คิดว่าวันนี้มาแจ้งเกิดได้ไหม
ได้
อืมตั้งใจเลยร้อยแปดเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักเกินเท่าไหร่
จุดสี่ครับ
จุดสี่เดี๋ยวโอ้ยเดินไปเดินมาเข้าห้องน้ำนิดนึง ไม่น่ามีปัญหา
ครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายด้วย
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
สี่ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดทั้งหมด
แปดสิบกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากให้ครับ FC เป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่ครับ
วัน อ่าวันนี้คู่เอกด้วยอ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีนะ
ครับ
ขอบคุณมากครับไปขอบคุณมาก